กุ้งพลอยคบพระเอกช่องสามคนนี้ก่อนศรรามอีกค่ะล่าสุดนั้นกุ้งพลอย อดีตภรรยาของพระเอกหนุ่มคนดังศรรามได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องราวความรักผ่านทางรายการดนเทเซมหาพี่แพท อี พี ห้าสิบ โดยกุ้งพลอยได้ออกมาเผยว่าที่นานมามีแฟนไม่ถึงสิบคนรวมทั้งกิ๊กด้วยนะคนที่สิบคนสุดท้ายพ่อของลูกคนแรกเราเทเขา คนสองคนสามคนเราเทเขาคนที่สี่เราเดินเทคนที่ห้าสลับกันเทเราเทเนื่องด้วยอายุและความเข้าใจเราโตขึ้นเราจะรักตัวเองมากขึ้นพอเราโตเรารักคนยากขึ้นแต่ถ้ารักแล้วรักเลยผ่านไปหกเดือนแล้วคือความรักรักครั้งหนึ่งประมาณคนที่สี่ถึงห้าเขาเจ้าชู้มากคนนี้ปลดล็อกพี่เลยค่ะความเจ้าชู้จริงๆแล้วมันสุดๆตรงไหนเราเข้าไปในห้องแล้วเห็นเขามีอะไรกันกับผู้หญิงคนอื่นหลายครั้งแต่อภัย คนนี้เราเทเขาเพราะเขานอกใจเราเรารักเขามากแต่เราไม่ทนแล้วไปผับเจอผู้หญิงกับเขาคนอื่นเขาก็นั่งไหว้ขอโทษเรากลับมาจากการถ่ายงานเจอถุงยางก็มีห้องเราแต่เจอผู้หญิงอื่นเราก็ไม่โทษผู้หญิงนะเราไม่ทนแล้วเพราะเขาไม่หยุดรักและอภัยไม่สอนใจเขาเลยเขาแก้ไขไม่ได้เราต้องเดินออกมาปล่อยให้เขาเจ้าชู้ต่อมาเจออีกคนดีมากเป็นพระเอกช่องสามคบกันนานเจ็ดปีตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วกลับอเมริกาแต่งงานมีลูกไปแล้วล่ะค่ะส่วนพ่อของลูกเขามีอะไรที่ไม่เหมือนแฟนคนเก่าคนอื่นเริ่มจากความรักที่รวดเร็วแต่อันนี้เกิดจากสิ่งแวดล้อมที่พี่เขาชัดเจนไม่แคร์ว่าใครคือนิสัยคล้ายกันแต่ก็มีบางอย่างที่ไม่คล้ายกันค่ะ ซึ่งความรักแต่ละครั้งที่ผ่านมานั้นเราต้องกลับมาโทษตัวเราเองอาจจะด้วยส่วนผิดเราต้องแก้ไขในจุดของเราค่ะ